ไสล่ะยาย อยู่อยู่บ่ <laughs> มายามใดก็นอนยามนั้นเนาะคนนี้ เปิดประตูแหน่ค่ะ พอดีเอาผ้ามาให้อันน้องกันเด้อเนาะ เพิ่นชื่อกันเด้อเนาะ อยู่อยู่ค่ะ โอ้ย มันหนัก <laughs> ย่อไหวบ่ อ้าว ตื่นแล้วตอนนั้น
ตื่น
ค่ะ ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว ตัวเล็กตื่นแล้ว หมากับพ่อหมา
หมากับพ่อหมา
อันมันเป็นผ้าลูกสาว
จ้ะ
มันจะพอดีเพิ่นเลยนะค่ะ เพราะว่าเห็นเพิ่นไว้มื้อนั้นเนาะ
จ้ะ
ก็เลยอันหลาย เปิดเบิ่ง เสื้อผ้าหลายแฮง
บ่เป็นหยังดอกจ้ะ
ค่ะ มันจะมีผ้าห่ม ผ้าขนหนู แล้วก็นั่นล่ะ เดี๋ยวอันเอาตังค์ไว้ถ้าให้เพิ่นไปโรงเรียนนำแหน่ ค่ะ
เดี๋ยวขอบคุณนะ
ค่ะ เดี๋ยวอันโครงการเขามาซ่อมบ้าน จ้ะ จั่งสิมาอีก
จ้ะ
เพราะว่าช่างเขายังไปประเมิน ประมาณการอยู่ บาดนี้งบทางจังหวัดจั่งสิมา มันก็สิ
จ้ะ
ไคอยู่ดอก มันสิทันฝนอยู่ ไสล่ะคนนี้
ว่าแต่ฝนสิมาเร็วเลยปีนี้
เออ ก็นั่นล่ะค่ะ ไปเรื่อยๆ เนาะ
จ้ะ จ้ะ
เสื้อผ้าเป็น 10 20 30 ชุดพุ้นแหละ
จ้ะ โอ้ย ยังบวชเอาไว้ดอกเพิ่น
เออ หาแม้แต่ของแบบวัยรุ่นน่ะนะ เพราะว่าเอื้อยเพิ่นได้แค่น่ะ เพิ่นเรียนจบแล้ว ไปเรียนบ่จบดอก แต่ว่าเพิ่นซื้อไม้เลื่อยนะ ก็เลยว่า เพิ่นหุ่นพอๆ กันเนาะ ลองเอาออกเบิ่ง เอาออกเบิ่งค่ะ ลองเทออกเบิ่ง โอ้ย ยังว่า คันลงโตมาจักไผสิเบิ่งลูกเบิ่งหลานเนาะ <laughs> แต่อย่าว่าของเก่าเด้อ มันเป็นของ เออ มันเป็นของใช้ที่เขา
มีแต่เพิ่นเอา
ใส่ เออ เขาเซาใส่ เขาก็เอาเก็บไว้ในตู้นี่จั่งซี้ จั่งซี้ก็บ่เคยใส่ได้นี่ นั่นบ่แม่นเมืองร้อนเนาะ บ้านเฮา เอ้ย เมืองหนาว นี่ ค่ะ นี่ชุดเพิ่น ชุดผู้สาว ค่ะ ที่แรกอันเก็บอันละเด้ เก็บละ เก็บว่าสิเอาไปให้เด็กน้อยวัยรุ่นนั่นนี่ ก็บ่ทันมีเวลาจัดการ มันสิได้มาเป็นของอันเพิ่นนี่ เออ เพราะว่ามันพอดีแหม ไอ้แค่กะหุ่นส่ำนี่ล่ะ ลูกสาว ชุดแซกหลายอยู่เด้อค่ะ ให้เพิ่นใส่แหน่เด้อ
โอ้ย ใส่โพดเพิ่น
เออ เนี่ย เสื้อโค้ทก็มี อันนี้ของเขาเนี่ย ไอ้นางมันจะใส่พอดีอยู่ดอก นี่เสื้อวอร์ม ค่ะ จั่งให้เพิ่นมาเมี้ยนเอา ซักไว้แล้วล่ะ
จ้ะ
เพิ่นใส่อยู่ในตู้ จ๊ะเอ๋ พออยู่อยู่เนาะ แม่พ่อเพิ่นก็ส่งเงินส่งทองอยู่ดอกเนาะ พอได้ใช้ได้จ่ายไป ก็สำคัญตรงบ้านนี่ล่ะ คันแม่นได้ยกพื้นขึ้น บ่มีน้ำขังก็พออยู่เนาะค่ะเนาะ แถวหลังคาม่วนนี่มันก็ต้องเปลี่ยนออก ช่างลาวว่าอยู่ ผอ.กองช่างเพิ่นว่า ต้องเอาหลังคาออกหมด แล้วก็ดันขึ้น ค่ะ ดันขึ้นแล้วเอาดินใส่ให้มันสูง เขาว่า ค่ะ ไป
จ้า จ้า ขอบคุณหลายๆ
กลับแล้ว กลับแล้วค่ะ